มากกว่า คุณเคยจินตนาการไหมว่าการก้าวเท้าเพียงหนึ่งก้าวบนภูเขาอันหนาวเย็น จะพาคุณเข้าสู่โลกที่เต็มไปด้วยเงาลึกลับ กลิ่นคาวเลือดและเสียงกระซิบที่ไม่ใช่เสียงมนุษย์ เรื่องราวนี้จะพาคุณเดินบนเส้นทางที่หายใจไม่ทั่วท้อง จนคุณต้องลุ้นทุกวินาทีว่าเธอจะรอดหรือจะถูกกลืนหายไปในหมอก สายลมหนาวพัดแรงผ่านหน้าผา เสียงหวีดหวิวสะท้อนในหุบเขาลึก เมฆหมอกคลอเคลียยอดไม้ ราวกับผ้าคลุมสีเทาปิดตาทุกสายตา อรณาเดินตามทางแคบที่เต็มไปด้วยหินลื่น รองเท้ากระทบพื้นดังกรอบแกรบ กลิ่นดินชื้นและตะไคร่เกาะตามผิวหิน เย็นชืดแทรกผ่านฝ่าเท้า เสียงน้ำไหลจากลำธารเล็กด้านล่าง ดังเหมือนเสียงกระซิบที่ไม่รู้ที่มา เธอจับเชือกเก่าๆที่ผูกอยู่กับเสาไม้ สัมผัสหยาบกร้านทำให้ฝ่ามือชา แสงแดดเริ่มหายไปหลังยอดเขา เงามืดทอดลงมาคลุมทางเดิน ความเงียบกดทับรอบด้าน หัวใจเต้นแรงราวกับกลอง สายตาเหลือบไปเห็นเงาเคลื่อนไหวในหมอก ร่างนั้นยืนอยู่ห่างออกไปไม่กี่ก้าว เงานั้นสูงใหญ่ผิดธรรมชาติ และไม่ขยับแม้ลมพัดแรง อรณาขนลุกสู้ทั่วร่าง เสียงหายใจของตนเองดังชัดในความเงียบ เธอก้าวถอยหลัง เท้าสะดุดก้อนหินจนเกือบล้ม เสียงกรีดร้องแผ่วเบาลอยมา ไม่รู้ว่าเป็นเสียงมนุษย์หรือสัตว์ เงานั้นค่อยๆเอียงศีรษะ ดวงตาเหมือนแสงสะท้อนหินมีประกาย ร่างกายของเธอสั่นสะท้าน มือที่จับเชือกเริ่มลื่น กลิ่นคาวลอยมาแตะจมูก เหมือนเลือดสดๆในอากาศเย็น เธอสูดหายใจลึก พยายามข่มเสียงหัวใจที่ดังในอก แต่หมอกกลับหนาทึบขึ้นเรื่อยๆ บดบังทุกสิ่งจนเหลือเพียงเงานั้นกับเธอ เสียงหวีดของอากาศดังสะท้อนรอบหุบเขา อรณารู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่กลางโลกที่ไม่มีใคร ทุกอย่างเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดเจน เธอก้าวถอยหลังอีกครั้ง เท้าสัมผัสหินแหลมคมบาดส้นเท้า เลือดซึมออกมาเล็กน้อย ความเจ็บแปลบทำให้สติกลับคืนมาชั่วขณะ เงานั้นยังคงยืนอยู่ที่เดิม แต่เหมือนใกล้ขึ้นโดยไม่ขยับ ดวงตาที่สะท้อนแสงนั้นเหมือนกำลังจ้องตรงมา สายตาคมกริบจนรู้สึกหนาวไปถึงกระดูก หมอกหนาทึบแผ่คลุมลงมาอีกชั้น เหมือนมือขนาดยักษ์กำลังบีบอัดโลก กลิ่นคาวโลหะลอยแรงขึ้น เหมือนกลิ่นสนิมผสมกับเลือดสด เสียงบางอย่างดังแผ่วๆใต้พื้น เหมือนเสียงน้ำเดือดปุดๆ หรือเสียงลมหายใจที่ถูกกลืนในดิน อรณาก้มมองแต่เห็นเพียงเงาตัวเองสั่นไหว เธอพยายามเรียกใครสักคน เสียงตะโกนถูกหมอกกลืนหาย เหมือนไม่มีสิ่งใดทะลุออกไปได้ ความโดดเดี่ยวกลายเป็นแรงกดทับหัวใจ มือที่จับเชือกเริ่มชา เชือกเปียกและลื่นจนแทบหลุดมือ เธอกำแน่นกว่าเดิมจนเส้นเอ็นตึง รู้สึกถึงเสี้ยนไม้เล็กๆทิ่มเข้าเนื้อ แสงแดดสุดท้ายลับหาย เหลือเพียงแสงเทาอึมครึม ร่างเงานั้นก้าวช้าๆ เท้าของมันไม่แตะพื้นแต่กลับลอยอยู่เหนือหิน เสียงหัวเราะแหบต่ำดังขึ้น เหมือนเสียงโลหะเสียดสีกัน อรณาหยุดนิ่ง เหงื่อเย็นไหลซึมตามขมับแม้อากาศหนาวจัด เธอก้าวถอยแต่หลังติดหน้าผา ความลึกเบื้องล่างเหมือนปากอสูร เสียงน้ำตกดังไกลๆกลายเป็นเสียงคำราม พื้นหินสั่นเบาๆเหมือนจะถล่ม ในหมอกปรากฏเงาเล็กๆอีกหลายเงา ตาเป็นจุดแสงเล็กกระพริบ เหมือนดาวที่จ้องมองขึ้นมาจากใต้ดิน ทุกสายตาหันมาที่เธอพร้อมกัน อรณากัดริมฝีปาก รสเลือดเข้มแตะลิ้น เธอพยายามข่มไม่ให้ตัวสั่น แต่ความเย็นเจือกลิ่นคาวยิ่งทำให้หน้ามืด เสียงลมเปลี่ยนเป็นเสียงพึมพำ ประโยคแปลกประหลาดที่ไม่เคยได้ยิน เหมือนภาษาที่เก่ากว่าสายลม สะกดทุกการเคลื่อนไหวของเธอให้นิ่ง ดวงตาเงานั้นเปล่งแสงแรงขึ้น คล้ายก้อนหินลาวาที่กำลังเดือด หมอกหมุนรอบตัวเหมือนกำลังปิดล้อม พื้นหินใต้เท้าเริ่มแตกเป็นรอยเล็กๆ เธอหันไปมองเส้นทางด้านหลัง แต่กลับเห็นเพียงกำแพงหมอกหนา ไม่มีร่องรอยทางเดินที่เพิ่งผ่านมา ทุกสิ่งเหมือนเปลี่ยนเป็นเขาวงกต อรณาสูดหายใจลึก กลิ่นคาวแรงจนแสบจมูก เสียงหัวใจดังก้องในหู เหมือนกลองศึกของนักรบโบราณ เงานั้นยกมือยาวเหยียดขึ้น เล็บแหลมดำยาวเหมือนเข็ม ปลายเล็บสะท้อนแสงจันทร์เล็กๆ ที่ลอดหมอก เธอรู้สึกเหมือนถูกมองทะลุเข้าไปในจิตใจ ทันใดนั้นพื้นสั่นแรง ก้อนหินตกกระทบเสียงดังปังปัง หมอกแยกออกเป็นทาง เผยให้เห็นสะพานไม้ผุพังทอดไปสู่หน้าผาอีกด้าน สะพานนั้นแกว่งไปมา เสียงไม้ลั่นเอียดเหมือนร้องเตือน เบื้องล่างคือเหวลึกไม่มีสิ้นสุด น้ำตกเชี่ยวกรากสีดำหมุนวล อรณาก้าวถอยจนติดขอบ เงานั้นขยับใกล้เข้ามา เสียงพึมพำดังขึ้นรอบตัว เหมือนทุกก้อนหินร้องพร้อมกัน เธอสูดลมหายใจเฮือกใหญ่ มือกำเชือกจนเส้นเอ็นปูด สายตาจ้องไปที่สะพานไม้ผุพัง สมองคำนวณทางรอดอย่างรวดเร็ว เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังขึ้นเหนือศีรษะ ฝูงอีกาที่มองไม่เห็นตัวพุ่งออกจากหมอก ปีกดำปกคลุมท้องฟ้าสีเทา สร้างเงามืดคล้ายกรงขัง อรณาเริ่มวิ่ง เท้ากระแทกหินลื่นเสียงดัง เลือดไหลตามรอยแผลแต่ไม่สนใจ สายตาเล็งไปยังสะพานเหมือนเป็นทางเดียว เงานั้นเคลื่อนตามมาช้าๆ แต่ทุกก้าวของมันเหมือนยืดระยะห่าง เสียงหัวเราะโลหะดังก้อง หมอกแตกเป็นเกลียวตามแรงของมัน ลมแรงปะทะหน้า เธอกัดฟันฝืนวิ่งต่อ ความกลัวแปรเป็นแรงผลัก ทุกก้าวเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เธอถึงปลายสะพาน ไม้สั่นเหมือนจะหัก เสียงน้ำตกคำรามดังใกล้ขึ้น กลิ่นคาวกลายเป็นกลิ่นเน่าเหม็นของบางสิ่ง เงานั้นหยุดอยู่ตรงขอบ ตาแสงแดงคมจ้องมอง เธอรู้สึกเหมือนเวลาหยุด ทุกเสียงเงียบไปเหลือเพียงลมหายใจเธอ อรณาเหยียบสะพานก้าวแรก ไม้ส่งเสียงดังแกรก เธอสะดุ้งแต่ยังเดินต่อ ลมพัดแรงจนเกือบเซ เบื้องล่างมืดสนิท เสียงกระซิบยังดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเสียงเรียกชื่อเธอ ในภาษาที่เธอไม่เข้าใจ เงานั้นก้าวขึ้นสะพานตามมา ไม้ที่มันเหยียบกลับไม่หัก แต่ยืดเหมือนผ้าดำรองรับ ทุกก้าวของมันหนักแน่นกว่ามนุษย์ อรณาเร่งฝีเท้า ใจเต้นแรงจนแทบระเบิด มือกำเชือกข้างสะพานแน่น เสี้ยนไม้ทิ่มลึกแต่ไม่ปล่อย หมอกหนาเริ่มลอยเข้ามาปิดปลายทางอีกฝั่ง เสียงน้ำตกเปลี่ยนเป็นเสียงหอนยาว สะพานเริ่มแกว่งแรง เหมือนกำลังถูกฉีกด้วยมือที่มองไม่เห็น เงานั้นอยู่ห่างไม่กี่ก้าว เสียงหัวเราะโลหะดังขึ้นชัดเจน สายตาจ้องหลังเธอเหมือนนักล่า กลิ่นคาวแรงจนคลื่นไส้ เธอเหลือบมองด้านหน้า เห็นแสงเล็กๆคล้ายตะเกียงโบราณ ส่องวาบจากอีกฝั่ง แสงนั้นเป็นสิ่งเดียวที่ดูเป็นมนุษย์ อรณารวบรวมแรงทั้งหมด ก้าวยาวๆบนสะพานที่สั่นระรัว หัวใจเต้นเร็วกว่าเสียงลม ทุกก้าวเหมือนกำลังเดินบนขอบชีวิต เสียงแตกดังจากไม้ใต้ฝ่าเท้า สะพานเริ่มทรุด น้ำดำเบื้องล่างหมุนแรงขึ้น เธอกัดฟันกระโดดไปข้างหน้า ร่างของอรณากระโจนออกจากสะพาน เท้าสัมผัสพื้นดินอีกฝั่งอย่างแรง เข่าทรุดลงกับหินเปียก ลมหายใจหอบถี่เหมือนเพิ่งวิ่งผ่านพายุ เสียงสะพานไม้ดังแคร่กอใหญ่ โครงสร้างพังทลายลงสู่เหวลึก น้ำดำกลืนมันไปจนเงียบ หมอกค่อยๆจางออกเหมือนม่านถูกเปิด เงานั้นหยุดอยู่กลางสะพานก่อนขาด ตาแสงแดงค่อยๆดับลง ร่างมันแตกกระจายเป็นหมอกสีดำ หมอกลอยขึ้นฟ้าแล้วหายไป อรณานั่งนิ่งมือกุมหน้าอก ความหนาวและกลิ่นคาวค่อยๆจางหาย เสียงน้ำตกกลับมาเป็นเสียงธรรมชาติ ลมพัดเบาๆเหมือนลูบผิวกาย เธอมองไปที่แสงตะเกียง แสงนั้นใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เผยให้เห็นกระท่อมเล็กๆทำจากไม้ ควันบางๆลอยออกมาจากปล่องไฟ อรนาลุกขึ้นเดินช้าๆ เท้าสัมผัสดินมั่นคง กลิ่นไม้หอมลอยมากับลม ให้ความรู้สึกปลอดภัย ประตูไม้เก่าถูกผอลักกระเปิด ภายในอบอุ่นด้วยแสงไฟสีทอง ผ้าห่มวางอยู่บนเก้าอี้ไม้ เสียงกองไฟแตกดังเบาๆเหมือนต้อนรับ เธอนั่งลงหันกลับไปมองภูเขา ยอดเขาปกคลุมด้วยหมอกสีอ่อน ไม่มีเงาลึกลับไม่มีเสียงกระซิบ มีเพียงลมเย็นพัดและเสียงนกร้อง น้ำตาอุ่นไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ทั้งจากความกลัวและโล่งใจ หัวใจเต้นช้าลงตามจังหวะหายใจ โลกค่อยๆกลับคืนเป็นปกติ อรนาหลับตาลง ปล่อยเสียงลมและไฟกล่อม ทุกภาพสยองค่อยๆละลายไป เหลือเพียงความเงียบสงบในค่ำคืนภูเขามากกว่า คุณเคยจินตนาการไหมว่าการก้าวเท้าเพียงหนึ่งก้าวบนภูเขาอันหนาวเย็น จะพาคุณเข้าสู่โลกที่เต็มไปด้วยเงาลึกลับ กลิ่นคาวเลือดและเสียงกระซิบที่ไม่ใช่เสียงมนุษย์ เรื่องราวนี้จะพาคุณเดินบนเส้นทางที่หายใจไม่ทั่วท้อง จนคุณต้องลุ้นทุกวินาทีว่าเธอจะรอดหรือจะถูกกลืนหายไปในหมอก